จริงไหมครับถามเราหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุ่นนะคะ มาจากห้องครูโบค่ะ ตอนนี้หนูก็ทำแบบเป็น YouTube ค่ะ แล้วก็ TikTok ใช่ค่ะ
ได้เงินจริงไหม
ได้ค่ะ เพราะว่า YouTube น้องนุ่นก็เพิ่งสร้างมาได้ประมาณปีกว่านี้แหละค่ะ แล้วก็ได้เงินจริงค่ะ
จริงๆเหรอ
ได้จากโฆษณาค่ะ ก็คือเราทำคลิปลงจาก YouTube ไปไม่เกินประมาณ8นาที จะมีโฆษณาเข้าแล้วก็มีคนดูเยอะแล้วก็จะได้
ครับขอบคุณมากปรบมือให้น้องนุ่นหน่อยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับเพราะในอนาคต
ใครที่ทานอิ่มแล้วนะครับ
นี่ขยะข้างหลังนี่ขยะ
ใครที่ไป smoking ก็
นี่
มันก่อน
ตรงนี้
ไป smoke
หน้าวัน
เลย
ตรงที่จุดที่เขาไม่ห้ามเนาะ
หนึ่งเนี้ย โค้ชก็บอกตอนเย็นก็ได้
อย่า
ทิ้ง
ตอน
ไปพ่นใน
ขยะ
เผื่อพรุ่งนี้บอกต้อง
ลิฟต์ในห้องน้ำ
เยอะ
ไปที่หน้ารอได้
ด้วยกำลังนั่ง
เตือนขอหน่อย
ห้องน้ำสำลัก
ลืมหลาย
อย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ดูดบุหรี่มาก่อน
แยกขยะ
เนาะ
ผมใช้เวลา
นโยบายจากทาง ผู้ใหญ่สูงสุดของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งกรมของเราเป็นกรมใหม่ นโยบายแรกท่านบอกว่า เราจะทำยังไงนะครับให้ผู้ที่มาเรียนกับเราเนี่ยอยากมาเรียนแล้วสะดวกที่สุดที่จะได้รับวุฒิการศึกษาไป จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ขอเซ็นให้ได้วันนี้อยากเซ็นให้ทุกคนจบไปเลยนะครับ เราจะทำทุกวิถีทาง ให้ทุกคน ได้มีวุฒิการศึกษา เพราะหลายคนมีหลายปัจจัยนะครับที่ พลาดโอกาสก็ดีหรือ มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราจบการศึกษาไม่เป็นไปตามวุฒิตามวัยของเรา ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผอ.ก็ขอนำข้อความนะครับที่ทาง อธิบดีได้พูดถึงว่า เราต้องมอบโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัยนะครับ แล้วก็หา ทุกวิธีที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกคนได้จบการศึกษาไปผอ.ก็จะมาพูดคุยกับคุณครูแล้วก็เราทุกคนเนี่ยแล้วก็ช่วยผอ.ในการ แสดงความคิดเห็นมาด้วยว่าตรงไหนล่ะที่มันเป็นปัญหาทำให้เราติดขัด ในเรื่องของการจบการศึกษานะครับตรงไหนมันเป็นเงื่อนไขหรือว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาหรือว่าตรงไหนที่จะช่วยเราได้เนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ นอกจากคุณครูทุกท่านนิสิตฝึกประสบการณ์หรือผอ.หรือใครก็ตามที่มาช่วยจัดการศึกษาให้พวกเราเองเนี่ย ก็มาเป็นครูให้กับเราได้ด้วย ดูอย่างท่านอาจารย์นี่ยังมาสอนนะเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็เป็นวิทยากรด้วย พอกำลังมองเห็นโอกาสในอนาคตว่า ของเราเนี่ยมันมีอยู่สองส่วน ส่วนเรียนเพื่อจบได้วุฒิไปประถม มัธยมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างอาชีพ ไหนท่านใดที่มาเรียนเฉยๆยังไม่มีงานทำยกมือครับ โอเค เราจะต้องผลักดันให้เราเจออาชีพที่เราชอบนะครับ
ตอนนี้น้องนนท์ไม่รู้จักคำว่า ChatGPT นี่มาแล้วไหนๆพิมพ์ยังไงอะ พิมพ์ยังไง อ๋อ
รักพี่แฟรงค์มากๆครับ
ฉันคือใคร
มันก็ไม่ตอบ
เราคือมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมดาและลึกซึ้งในเวลาเดียวกันค่ะ
ฉันคือใคร
ปรบมือให้ทุกคนหน่อยนะครับที่ เพราะกำลังจะส่งเสริมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ฉันคือใคร
ในโลกนี้นะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอด
เป็นคำถามขึ้นด้วย
ใครจะไม่นึกว่าวันดีคืนดีเนี่ยจะมีมือถือที่มันเป็นแบบทัชสกรีนสไลด์อย่างเงี้ยตอนสมัยของเด็กๆอ่ะต้องเป็นกระติกน้ำใช่ไหมมันใหญ่ๆมือถือใช่ไหมครับ อาจจะทุกคนก็อาจจะงงนึกไม่ออกคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันสมัยก่อนเรายังเรียน DOS แล้วก็ตู้ใหญ่ๆ แล้วมันก็เล็กลงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่ปัจจุบันนี้ปลาเร็วกินปลาช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้เรื่องของ Chat GPT เรื่องของ AI ได้ก่อนเราก็จะหารายได้ที่ได้เร็วกว่า มันมีหลายคนเนี่ยเขาทำใช้ AI ทำเป็นหนังภาพยนตร์อ่ะแล้วเขาก็ไปสร้างไวรัลแล้วเขาก็ได้เงินนะครับแล้วก็ไลฟ์สดได้เงินเนี่ยมีไหมห้องเรามีไหมที่แบบว่าหาเงินได้จากทางออนไลน์ มีไหมลองเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยครับเป็นยังไงน้องนุ่น เล่าได้ตังค์จริงไหมครับเล่าหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุ่นนะคะ มาจากห้องครูโบค่ะ ตอนนี้หนูก็ทำแบบเป็น YouTube ค่ะ แล้วก็ TikTok ใช่ค่ะ
ได้เงินจริงไหม
ได้ค่ะ เพราะว่า YouTube น้องนุ่นก็เพิ่งสร้างมาได้ประมาณปีกว่านี้แหละค่ะ แล้วก็ได้เงินจริงค่ะ
จริงๆเหรอ
ได้จากโฆษณาค่ะ ก็คือเราทำคลิปลงจาก YouTube ไปไม่เกินประมาณ8นาที จะมีโฆษณาเข้าแล้วก็มีคนดูเยอะแล้วก็จะได้
ครับขอบคุณมากปรบมือให้น้องนุ่นหน่อยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับเพราะในอนาคตเนี่ยนะอาชีพที่เป็นลักษณะของอาชีพทางออนไลน์หรือว่าทาง โลกเสมือนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรา ทำงานน้อยแต่ได้เงิน แล้วเราก็เอาเงินตัวนั้นพัฒนาคุณภาพชีวิตเราเอาไปทำตามความฝันที่เราอยากฝันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ลองฝึกหาค้นพบตัวเอง แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยส่งเสริมการใช้ชีวิตในอนาคตของเรานะครับ เมื่อกี้ผอ.ให้คำว่าอะไรไปแล้วนะ วิอะไรครับ วินัย อันที่สองก็คือ
ใจเต้นพี่ทุกคน
ใฝ่ที่จะ
ไม่เคยจับไมค์ครั้งแรก
เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอด
เพิ่งเคยจับไมค์ครั้งแรก
คำที่สาม เราแก้ปัญหา ด้วยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า critical thinking หรือภาษาไทยใช้คำว่าวิจารณญาณ คือ ต้องมีเหตุผล ก่อนจะมีเหตุผลได้ต้องมีข้อมูลก่อนนะครับ เราจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นความจริง อะไรเป็นความคิดเห็นนะครับ มันจะมีสองส่วน เวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าได้ข้อมูลมาเนี่ย อ่านข้อสอบมาเนี่ย เราต้องดูว่าอะไรเป็นความจริง อะไรเป็นความคิดเห็น แล้วเมื่อเกิดปัญหาเราจะเอาอะไรมาแก้มัน เช่น วันนี้เรามานั่งติวเนี่ย เรามาฟังเฉยๆใช่ไหม ความรู้ที่เข้าในสมองของเราเนี่ย มันนิดเดียวเอง 5% เอง แต่ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติ เราก็จะได้ความรู้เต็มที่ ทุกคนเนี่ย คนที่ทำงานไหนใครทำงานยกมือหน่อยนะครับ ทุกคนที่ทำงาน ส่วนใหญ่ทำงาน เรามีประสบการณ์อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ในการสอบ NNET เนี่ย จริงๆเนี่ย เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่ให้เรา ได้มีประสบการณ์ในการสอบ แต่เราไม่ได้เน้นเป็นจริงเป็นจังว่าถ้าไม่สอบ NNET จะไม่จบอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เป้าหมายนั้น เราจึงมาช่วยกันทำยังไงให้เราจบการศึกษามีวุฒิการศึกษาไปได้ ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุด แล้วก็สะดวกกับเราที่สุด เพราะเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว เราทำงานเป็นแล้ว เราแค่เพียงแต่ไม่มีวุฒิการศึกษา ดังนั้นเนี่ยคำที่3ที่ผอจะให้ก็คือวิจารณญาณก็คือเรื่องของการใช้สมองคิดแก้ปัญหานั่นเองด้วยเหตุผลนะครับ และสุดท้ายเป้าหมายสูงสุด อันนี้รุ่นพี่ผอ.ที่เป็นอาจารย์ที่มสวเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่มัธยม เขาบอกว่าต้องใช้คำว่า self reliance ก็คือการพึ่งพาตนเอง สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง อันดับแรกถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองเราอยากมีชีวิตอยู่เราโชคดีแล้วที่มามีร่างกายสมบูรณ์และมานั่งในวันนี้ถือว่าทุกคนโชคดีแล้ว หลายคนเนี่ยอยากจะเรียนแต่ไม่ได้เรียนหลายคนอยากจะมีชีวิตในการหายใจไปดูทหารเขมรเขาอยากมีชีวิตในการหายใจอยู่ในโลกนี้แต่เขาต้องนอนเน่าอยู่ริมสนามรบใช่ไหมครับเขาหายใจไม่ได้แล้วดังนั้นเนี่ยเราโชคดีแล้วมีทั้งลมหายใจมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ดังนั้นเรารีบขวนขวายมาเรียนมาสอบมาติวนะครับมาทำให้คุณตนเองมีคุณค่าและมีความหมายแล้วเราก็จะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขทางรัฐบาลทางท้องถิ่นทางกระทรวงศึกษาธิการก็พยายามหาทุกวิถีทางให้ประชาชนชาวไทยมีคุณวุฒิที่สูงขึ้นมีอาชีพที่มั่นคงนะครับในหลวงรัชกาลที่10ท่านก็พูดชัดเจนเลยว่า ให้คนไทยรู้หน้าที่ให้คนไทยมีอาชีพถ้าคุณไม่มีอาชีพคุณก็จะไม่มีความสุขนะครับคุณก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงดังนั้นเนี่ยเรามาเรียนแล้วเรามาประกอบอาชีพ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ครูก็เป็นนักเรียนได้นักเรียนก็เป็นครูได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเก่งด้านไหนเดี๋ยวจะให้คุณครูสำรวจแล้วให้มาเป็นครูสอนพวกเราอีกทีหนึ่งสลับกันนะครับเป็นการเรียนรู้แบบ โลกปัจจุบันนะครับ
กินข้าวเสร็จเราก็จะเอาขยะไปทิ้งเนาะนี่คือ นั่น เราต้องรักษา ความสะอาด เนาะคนไทยเขาชอบสะอาดนะ เราต้องรักษาความสะอาดไว้ อยู่ตรงไหน ไปทิ้งก่อน วางมัน กินเสร็จแล้วเราต้องรักษาความสะอาดของประเทศไทยไว้เด้อ
ตามเพื่อนๆนะครับ ตามเพื่อนๆใครที่ทานอิ่มแล้วนะครับ
ทิ้งที่ไหน นี่ขยะข้างหลังนี่ขยะไป
ใครที่ไป smoking ก็
นี่ ตรงนี้เลย
ไป smoke ตรงที่จุดที่เขาไม่ห้ามเนาะ
ก็บอกตอนเย็นก็ได้
อย่าไปพ่นใน
ทิ้งขยะ
เผื่อพรุ่งนี้บอก
ปี๊บในห้องน้ำ
เยอะแยะเลย
ต้องไปที่ข้างหน้าอ๋อได้
เพื่อนกำลังนั่ง
เตือนหมอหน่อยผมลืม
รดน้ำความรัก อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ดูดบุหรี่มาก่อน
เนาะ
ผมจะใช้เวลาเลิกอยู่กี่ปีขึ้นตอนนี้ผมเลิกได้แล้ว
แยกขยะด้วยนะพี่ๆอันนี้คือ
เลิกได้มานานแล้วล่ะแต่ว่าผมเป็นคนเลิกพอเลิกได้แล้วผมเป็นคนแพ้บุหรี่
กฎระเบียบของประเทศไทยเนาะ ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้
นักศึกษาที่เรียนอยู่ผมก็จะรู้ดีถ้าผมได้กินบุหรี่เนี่ย
เพราะว่าคนไทยเขาจะ เห็นไหมตามสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ปวดหัวไข้ขึ้นเลย ถ้าผมได้กินบุหรี่เนี่ยวันนั้นผมจะหงุดหงิด
สะอาดมาก พื้น
ผมจะปล่อยช้า เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าผมได้กินบุหรี่อยู่แถวเนี้ยผมก็จะหงุดหงิดผมก็จะปล่อยช้าอีกพวกเราก็ไม่ได้เลิก
พื้นสะอาด
เพราะฉะนั้นไปดูในที่เขาไม่ห้ามเนาะ
ก็มานั่งต่อ
พวกเรารู้ดีว่าตรงไหนที่เขาไม่ห้ามขอบคุณมากมากเลยครับ
พี่ๆทุกคนตอนนี้น้องนุ่นก็กลับแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนคือตอนนี้น้องนุ่นก็กลับแล้วนะคะ ก็คือแบบ เป็นเวลาประมาณ บ่าย 3:30เนาะกว่าจะได้กลับก็คือนานมาก เพราะคือแบบว่านานมากก็ถือว่าได้ความรู้ไปเยอะเลย เหลือคนอยู่แค่นี้ เพราะว่าเขากลับกันหมดแล้ว